ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเศษๆครับ แต่ว่าหากบ่แม่น 6 โมงแลงนะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็น 6 โมงเช้า มื้อนี้ก็วันที่ 30 มิ.ย. 2566 เป็นมื้อสิ้นเดือนพอดีครับพี่น้อง ก็สิมาอัปเดตการสร้างบ้านที่บ้านป่าเก้า อำเภอหนองหาน อุดรธานีของเฮาอีกคือเก่าครับ มื้อวานนี้บ่ได้อัปเดตครับ เพราะว่ามันค่ำครับ มาอัปเดตการสร้างบ้าน ทีมงานชุดที่ 2 งานโครงหลังคา มุงหลังคาครับ เป็นการทำงานมื้อที่ 18 ครับ นับฮอดมื้อวานนี้ของทีมงานชุดนี้ครับ อ้าว เสียงควกๆ อยู่นั่น อันนั้นแผนกล้างถ้วยตัวนั้น <laughs> เจ้าของงบประมาณ <laughs> แผนกล้างถ้วยพร้อมครับ ก็การมุงหลังคาก็มุงไปได้ 2 มื้อครับพี่น้อง มุงหลังคาแผ่นเพสตีจ SCG นี่ก็ 2 มื้อนี่ก็มุงได้ประมาณ 70% ครับพี่น้อง ก็ถือว่ามุงได้เร็วเติบอยู่ครับ พื้นที่การมุงก็กระเบื้องนี่มุงอยู่ 21 แถวครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ 21 แถว ด้านตรงข้ามก็มุงเสร็จแล้วครับ ด้านตรงข้าม 21 แถว แล้วก็ด้านทางซ้ายมือ ด้านที่เป็นทรงปัญญานี่ก็ 21 แถวคือกัน มุงเสร็จแล้วครับพี่น้อง กระเบื้องซื้อมาล็อตแรกก็ 1,800 แผ่นครับพี่น้อง ผมคำนวณเบิ่งนี่ก็สิขาดอีกหลายอยู่ น่าจะประมาณสัก 300 แผ่น น่าจะต้องได้เพิ่มอยู่ครับ อันนี้ช่างก็มุงนี่ค่อนข้างจะมุงถี่จักหน่อยครับ อาจจะเปลืองกระเบื้องจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่เบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยหนึ่งครับ มื้อวานนี่ก็ช่างมาก็ได้สี่ห้าคนครับพี่น้อง สี่ห้าคน มีผู้หนึ่งก็เจ็บท้องบ่ค่อยสบายครับ ก็บ่ได้มา เมื่อวานก็ผู้ที่มาอีกผู้หนึ่งก็ผู้ที่เคยเป็นลมครับ <laughs> อยู่หลังบ้าน ก็มีอาการวิงเวียนครับ สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง ช่างชุดนี้ ครับ นี่ครับ ไป อันนี้ก็ส่วนของปั้นยาครับ อันนี้ส่วนของปั้นยาก็มุงเสร็จแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ส่วนที่บ่ทันแล้วนี่ก็เหลือ มุงไปได้หกแถวครับ ก็เหลืออยู่ 15 แถวครับ นี่ก็บริเวณโดยรอบ ย่างมาเบิ่งทางหน้าบ้านจักหน่อย อันนี้ก็สิเป็น แล้วครับ ทางออกไปหน้าบ้านครับ อันนี้บ้านหลังเก่าครับ ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ ทางหน้าบ้านก็สิเป็นทรงจั่วจั่งซี้ครับพี่น้อง เป็นทรงจั่ว อันนี้ทางด้านข้างฝั่งสระน้ำครับ ฝั่งสระน้ำ นี่ทางด้านข้างนี่ก็ 21 แถวครับพี่น้อง มุงเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็อากาศก็น่าจะโอเคอยู่ครับ บ่มืดครึ้มปานใด ช่างก็น่าจะเฮ็ดงานได้ มื้อนี้นี่ถ้าฝนบ่ตกบ่ไหลครับ มุงนี่เสร็จแน่นอนครับ ฝั่งนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออัปเดตการสร้างบ้านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ